โอ้ดูดิ เดือดฟุบฟับฟุบฟับเลย วันนี้ตอนนี้ผมกำลังทำปลาเพื่อทำแกงส้มนะครับ basic นะผมไม่เคยทำแกงส้มแต่คืออยากลองทำเหมือนกัน ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตอนนี้เตรียมปลาทำการถอดเกล็ดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องในออกนะครับผมมาดูวิธีการทำปลาผม ก็คือจะเอาเครื่องในปลาออกก่อนอันดับแรก ก็ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ <laughs> ไม่เคยทำแกงส้มเองนะก็เดี๋ยวล้างปลานะครับ ทีนี้ก็เอาครีบมันออกด้วยนะครับผมจะทำการเอาครีบมันออกก่อน เรียบร้อยทีนี้ล้างน้ำแล้วนะเราจะมาล้างเกลืออีกรอบหนึ่งนะ เราจะมาหั่นปลาให้สวย หรือเปล่า เอาแค่ ชิ้นใหญ่ก่อนเนาะ อยากได้ปลาชิ้นใหญ่1 ชิ้น3 ชิ้นพอเนาะ โอเค เรียบร้อย ได้ปลาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไป เตรียม เครื่องแกงส้มโขลกกับกะปินะครับ ไว้ตรงนี้ก่อน กะปิ ครก นี้จะเป็นส้มควาย นี้เป็น เครื่องแกงส้มนะครับ ดูสิครับ หิวข้าวมือสั่นแล้ว <laughs> สงสารตัวเองจังเลย ปลาหนึ่งตัวเนาะเราจะใช้แกงส้มสัก เครื่องแกงส้มสัก1ช้อนโต๊ะ เอาอีกนิดนึงจะได้รสจัด1ช้อนโต๊ะพูนๆนะ ต้องให้ถึงเครื่องนะครับไม่งั้นมันจะไม่อร่อย แต่ถ้าใครกินเผ็ดได้ก็ซัดไปเลยใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็กะปิอันนี้ก็กะปิธรรมดานะครับบ้านๆดำไปนิดนึง ก็ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะโขลก ให้เข้ากัน สมัยนี้เราไม่ต้อง โขลกเครื่องแกงเองแล้วนะ มีสำเร็จรูปมาแล้ว <laughs> เราแค่มาผสมกับกะปินิดหน่อย โอเค ได้แล้ว สุดยอดเลย รอดูกันนะครับ ขอเติมอูมามิหน่อยนะ ปกติเขาใส่น้ำปลา น้ำตาล เกลือประมาณนี้แหละ แต่เราจะใส่อูมามิ เพราะเราทำกินกันกินง่ายๆเนาะ ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อน ขอชิมน้ำก่อนนะ ได้ เกลืออย่าลืมเกลือ ต้องเดือดพันนี้เลยนะ เดือดแบบนี้เลยตึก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  ปลาจะได้ไม่คาว มันมีรสชาติหวานนิดนึง บางคนเขาไม่ใส่กันนะแต่ผมว่ามันต้องมีหวานแหละ เป็นน้ำตาลโตนดนะ เผ็ดมาแล้ว นะครับแล้วก็เค็มมานิดนึงมีหวานมาหน่อยนึงทีนี้เราจะเอาปลาลงนะ เร่งไฟเลยนะครับไฟร้อนๆเลยนะ พอปลาใส่ปุ๊บห้ามคนนะ เราจะไม่ใส่มะขามหรือมะนาวนะเราจะใส่เป็นส้มควาย ใส่ลงไป ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ <laughs> โอ้ดูดิ เดือดฟุบฟับฟุบฟับเลย เดี๋ยวเราดูกัน ว่าจะอร่อยหรือเปล่า